จริงใจโปร่งใสพร้อมรับใช้ กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม มีทุกร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไข กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
เข้าถึงพึ่งได้ไว้ใจเบอร์สามโปรดเลือกนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลท่าไม้รวกโปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่ห้าตำบลท่าไม้รวกประกอบด้วยบ้านบนเนินบ้านเหมืองแร่บ้านท่าลาวและบ้านวังต่อที่เคารพรักทุกท่านวันพุธที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยโปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
เลือกคนดี เลือกคนเก่ง เลือกคนทำงานดีเลือกคนทำงานเป็น กับเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม เลือกเบอร์สามได้คนเก่งแน่นอน
เข้าถึงพึ่งได้ไว้ใจเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขโปรดเลือกนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าคนใหม่โปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างหมู่ที่ห้าให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนโปรดเลือกนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยโปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
มีทุกร่วมปรึกษามีปัญหารู้แก้ไข กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
นายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถมาพร้อมกับทีมผู้ช่วยผู้มากล้นประสบการณ์คุณสายใจบัวกระโทกหรือพึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณสาธิตปีตุรงค์หรือนัทเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวันพุธที่สิบแปดกันยายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าโปรดเลือกโปรดกา เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยพร้อมแล้วพร้อมอาสาด้วยใจรักพร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันพุธที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้พี่น้องพร้อมใจเข้าคูหาโปรดเลือกนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าโปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเข้าถึงพึ่งได้ไว้ใจเบอร์สามนายวิวัฒน์พ่วงทรัพย์หรือเต้ยโปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามวันพุธที่สิบแปดกันยายนเข้าคูหากาเบอร์สามเบอร์สามแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
เลือกคนเก่ง เลือกคนทำงานดีเลือกคนทำงานเป็น กาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม เลือกเบอร์สามไปคนเก่งแน่นอน